โอ้ มาเบิ่งบักองุ่นเด้อ
Ich muss die essen.
ฮะ
Essen.
Is it good? That is good.
Naja, die unten besser da.
Yeah, this is uh, sour เด้อ
Na, probier's mal da.
อ่าลองเบิ่งนะคะพี่น้องวันนี้มาเยี่ยมบ้านหมู่นะคะ <laughs> สวนลวด
Probier diese dort, schau mal.
นี่
Die.
อะโซยะ
Die. Schau mal.
อือฮึ อ้า
Lumpi.
ตอนแรก
อื ม
Schau diese da.
ทำไม
อือฮึอือฮึ
อ๋อเขาเปลี่ยนแผน
Besser.
Besser danke.
ทำไมเป็นแผนนี้
อือ
ทำไมคะ
เราบอกว่าเขาลองซิมอันนี้เบิ่งว่าจะแซ่บบ่
Hast du Hunger?
Ich nicht.
ผู้ใดหิว ข้าว
I say, ich hoffe, tust du nicht kochen jetzt?
อืม อืม
Wir haben schon gegessen.
โอ้บ่แซ่บปานใดมันอยากส้มน้องเอ้ย
Schon gegessen.
อืมส้ม
ส้มนะอร่อย
เปรี้ยวดิ
แซ่บมากเลยเจ๊ชอบ
แซ่บได้กินเอ้ยมันส้ม
ชัดสิ ชัดสิ
เบิ่งแหน่พี่น้อง
ดิแซ่
มักองุ่น
เอาอยู่นี่อันนี้ยังไม่ละลาย
อืม
Was?
Bitte schön für dich.
มาพ่อมา
Sie gönnen.
Oder nicht alleine?
กระเชงฟดิก
Kann man
Ja, ja, ja,
miteinander essen.
ja,
Und Schüssel geben, ne?
พ่อมากินบ่
ja, ja,
โอ้โหว้าวว้าวว้าวฮะ
ดา ดา มาดูนี่
ละ อย่าง
อ่าน อ่านมาออกมันบอก
อะไร
ใส่นี่เนี่ย ไปซื้อของถูกมาใส่ ลองใส่เดี๋ยว
มันเป็นไงถูกบ่
เออ เออ
ถูกแล้วดีใส่แว่น
อ่ะ
อุ้ยตายเป็นยัง
จำบ่ ลองถอดลองถอดเหรอ
อ๋อ
ลองถอดก่อน ลองขึ้นกัน
Hast du neue Brille?
โอ้เขาใส่สีเขาไล่ตาจี
บอ มันไม่ได้มอง มันแค่เลเส้น
Ah?
เหรอเออ
อ่า
Hast du neue Brille?
Ja, ich hab schon. Ich hab schon das ist
อ้า ใส่แว่นตา
das
อัน
Lesen.
ไม่เบิ่งเลย
Ich hab
เบิ่งแน่อันนี้นะโอ้ยเป็นตะสมนะ
ich hab schon, ich, ich hab schon,
อื มมันบ่หวาน นะพี่น้อง
ich hab schon, ähm,
ลิ้มปีเบิ่งมาก็ได้
aber
อ่อนอัวคัก
so,
บักลิ้มปี
aber diese gute zum Lesen.
มันดกคักอีดีเด้อพะนะ
Das ist unten, dann
แต่ว่าอันกินกินกับพริกเกลือสิแซ่บอยู่บ่จักอัน
unten, unten zum Lesen.
Mhm.
Nur diese, musst aufpassen, sie stark.
หั่นน่ะ โอ้ย
Ich habe drei, dreihundertsiebzig Euro gemacht,
เป็นไง
aber zum Lesen ist nicht gut.
<laughs> โอ้จานมาใส่
Na, also gut.
อืมมาสวัสดีค่ะใส่จินหวานบ่
พี่มาเบิ่งหวานแล้วเนา
ปาด พี่น้อง อันนี้แห้งคักเบิ่งเนี่ย
พี่พี่พ่อพี่พี่
ปาดทุบปะทุบปะทุบปะทุบหมากองุ่นมันคือดกกระดอกกระเดียแท้ ปะทู
อุ้ย
ข่อยไปหาเห็ดมาละเด้อพี่น้องแต่ว่าข่อยบ่ได้ถ่ายเพราะว่ามันบ่มีเห็ดก็เลยบ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะ เฮ้ยจินพริกเกลือว่ะจิน
ฮะ
พริกเกลือเนาะเฮ็ดพริกเกลือไหม
เอาไปกินเนี่ย
จินนี่ค่ะ
พี่ยายจะมาบอกพี่
เอามึงบ่เห็นติกูเห็นแต่หึงแล้วเด้
พี่
กูเห็นแต่หึงแล้ว เนี่ยเอากินกินหมูกินลองเบิ่งเอา ซิมเบิ่ง ลง YouTube ไปนี่
อืม
เห็นได้แซ่บบ่
ครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆโอ้
ยายมาดูนี่
ฮะ อันนี้หมากอีหยังวะ อันนี้ก็ฮันนี่ย้อน
นี่เราเอาไปกินกับอันพริกเกลือนะแซ่บ
เขาว่าพริกเกลือได้อยู่ ปาดอันนี้ไหมพี่น้องอันนี้เป็น
ขอเจ๊แน่นเอาไปกิน
เป็นอันนี้ เขารัดบุหรี่บ่ให้เอง อืม รัดบุหรี่
เฮ้ยมาถ่ายรูปไว้ก่อน
จะสมอยู่จักหน่อยได้ อืม หวานเก๋ ปาด ย่อยยำยังอยู่ นี่จ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลายแท้ ซีมันก็นะมันหวานอยู่บ่ อืม ทำไมมันองุ่นเปรี้ยวฮะ
อืมมันยังไม่สุกครับ
มันยังบ่สุกบ่
มันเป็นข้ามนี่เหรอ
มึงเด้อพี่น้องอันนี้ข่อยสิซิมเบิ่งแบบนี้มันสิหวานบ่ อืม อืม
ไม่เชื่อบอก
อันนี้หวานป่ะ
ไม่ใช่หรอก อันนี้มันเป็นโดนแล้วมันเป็นโดนแล้วตรงนี้
ราสเบอร์รี่นะคะอืม อืม ราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่พี่น้อง หวาน กินถ้าสนใจอันสีเขียวนี่ไหมเฮ้ย องุ่นสีเขียวนี่เอาไปดองแล้วกิน อืม เอาไปดอง
จะขอเจ๊
เอาสีเขียวหน่อยไหม สีแดงๆเนี่ยจากสีบ่อยากได้แล้วพี่น้องนี่มัน
มันก็แซ่บ
อืมเอาไปดองใส่กับอัน
เขามาเบิ่งมาเอาเขือเทศ
น้ำปลาร้าสิคืออยู่ นะคะ อันนี้มาบ้านมูนะคะ พี่น้องเมืองเนี้ย
เขามาเบิ่งมะเขือเทศ
อืมองุ่นเพิ่นสุกแดงทั้งแดงทั้งเขียวทั้งเหลืองนะคะ เป็นพั่วเป็นพั่วนะคะ พี่น้องเมืองเนี้ย นะคะ มันมันหลายคักเนี่ย
ลูกผักบุ้งเรากำลังงามมึงแม่
อันนี้ ถ้าเป็น
บ่เสียแรงหอบมาปลูกมาแม่
คลิปคลิป คลิปที่แล้วนะคะมาปลูกกันนะคะ มาปลูกกันแล้วบัดนี้
เอามาเบิ่ง
อุ้ยมันสุกแล้วจิน
ใช่
จินทุกไปมันสุกแล้ว
เก็บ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 
เราก็เห็นเก็บเก็บเก็บ
เก็บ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 
นี่พี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวก่อนตัดก่อน
บ่ตัดให้ยังนี่หมุนเลย
บ่
โอ้ยมึง เราบ่เห็นเราบ่เห็น มันกำลังสิสุกนี่พี่น้องอันนี้ มะเขือเทศที่ปลูก นี่นะคะ กินมาเอาหมึงนี้นะมันนี่ก็สุกเริ่มสุกเลย ฮะ เออจังหวะแล้วเอามีกรรไกรบ่เจ๊เอากรรไกรมาข่อยหน้าข่อยสิ ไปกินเนาะ มีดก็ได้จินตัดเอาในผักบุ้ง อันนี้นะคะที่ปลูกไว้นะคะโอ้ยเขียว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  เขียวเขียวเขียวคัก โอ้ยจินงามคักบักหลาย เออนี่นี่เอาไปเลยนี่ อืม นี่นี่นี่ ตัดไปเลย
แม่นบ่
เอ๊ะตัดไปเลย แล้วปลูกอีหยังวะเนี่ย มักน้ำบ่อันนี้สุ มันบ่แม่น อุ้ยบักอันมักองุ่นเราคือเราก็เป็นดอกเธอปีนี้เฮ้ย เอามีดมาตัดด้วยกิน
นี่ นี่นี่เอานี่
เออ มามา ตัดมาเลยก็จะตัดอันนี้
เก่านะ
ก็จะตัดผักบุ้งนี่ไปกินพี่น้องเอ้ย สนใจผักบุ้งนี่ผัดแรงเลยเฮา ผัดใจ ผัดผักบุ้งไฟแดงเฮ็ดข้าวต้มมาแรงเอ้ยแซ่บเลยเนาะ เด็ดเอาโลดเลยค่ะ ผักบุ้ง โอ้ยคักเลยอัน เบิ่งอันนี้เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อน อุ้ยจินนี่จินมาเอานี่จินสุกเต็มเลยจิน เก็บมาใส่ตำมะฮุง นี่เนี่ยพี่น้อง เอาตะกร้าเข้ามาเลยเฮ้ยตะกร้าเข้าเหรอ น้องเบิ่งพี่น้องอันนี้ค่ะมึงเนี่ยเราปลูก เต็มกำลังสุกนะคะมะเขือเทศ เพราะว่าถ้ามันสุกไป มันบ่มีคนกินนะคะ มันก็สิเน่าหล่นถิ่ม อันนี้ก็บักพริกปาด บักพริกก็งามนะคะแต่ว่าสวนหกในจักน้อยนึง อืม ปาดแล้วปลูกบักพริกหกดกดกแหมปาดถูกใจอันนี้ย่างคักเลยจิน ปัดทู อืมบักพริกกะเลียง เอาคือดกแท้จิน พริกกะเลียงดกมากเลย เอาบักพริกบักพริกกะเลียงเพิ่นดกดกเพิ่นเนี่ย เนี่ยพี่น้องเนี่ยเผ็ดผัดผัดกะเพรา ตำบักหุ่ง อันนี้นี่คอยว่าแม่นอันนั้นได้ดิ ถ้าว่ามันต้นมัน อันนี้กับผลไม้ได้ค่ะพี่น้อง นี่ พี่น้อง ผลไม้ หมากนี่ยังก็คือผลไม้คือกัน อืม หวานอยู่ ที่ดกดก ปาปริก้า นี่ค่ะ ยิงจินกำลังเก็บ
เอาไปเฮาไปตามชุมชน
ตำส้มเออเก็บไปโลดเดี๋ยวมันร่วงทิ่มหมดละหญิง เอามาพริกไปน้ำน้อยหนึ่งมันแดง นะ ฟังพุ่น นั่งเก็บ
นั่น
เฮิมเฮิมยังเอาไปเลยเดี๋ยวมันก็แก่อีก
อืม อุ้ยลูกใหญ่มากเลยเช้า
อืม เอาไปเช็ดผัดสปาเกตตีเนาะ
หมดแล้ว กินไปซื้อก็ยังแซ่บอันนี้
ตำหุ่งเนาะ
มัน มันน่าทั่ว
อืม
มันบ่มีสัน
ออร์แกนิกค่ะตรงนี้พี่น้องบ่ฉีดยาอิหยังเด้อค่ะ มันก็สิ หกๆจังซี่ล่ะค่ะสวนออร์แกนิก
โอ้เช้าเช้า
<laughs> แม่นบ่หญิง
อืม
สวนออร์แกนิกก็สิหกๆจังซี่ เด้
อืม
นี่เด้ ข้ามไปที่จ้ะ
เช้าสวยงามมาก
อืมสวยมาก
อืม
โอเคนะคะพี่น้อง พอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
คนมาใกล้ๆตัวมะเขือเทศนะฟังนะ
ค่ะ โอเค <laughs> นี่นะคะ งาม สวนออร์แกนิกนะคะ โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง
โอ้ดูสิอันนี้ ต้นหอมดอกมันดิ
อืม
หอมใหญ่
ยิงจินก็สิเลาะเก็บไปก่อนนะคะ ค่ะ
เปิดมาตำมะฮุ่งค่ะ
ตำมะฮุงใส่ตำมะฮุง เอาเคี้ยวๆเอาเนี่ยไปน้ำแต่ตำแซ่บ ปนเคี้ยวปนซุกปนนั่นใส่กันโอ้ตำมะฮุงแซ่บคือหยังนี่ตัว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะคะสวัสดีค่ะ